เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง สำหรับวันนี้ก็ อยู่ตรง ข้างๆวัด ก็จะเห็นมีต้นไม้มีเพื่อนบ้าน ชาวเยอรมัน ถ้าออกมาตรงนี้ปุ๊บเขาเห็นนี่ก็จะ โบกไม้โบกมือส่งเสียงทักทายละ วันนี้อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งรู้สึกจะไม่มีเมฆเลย นะเหมาะกับการ ซักจีวร <laughs> แป๊บเดียวแห้งนะ ก็พบกับอาตมาอีกเช่นเคยในสถานีโลกสีขาวชาวโคราช ทางแอปพลิเคชัน Zoom หรือชมย้อนหลังทาง Facebook ทางช่อง YouTube ก็ เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปที่มหานครเบอร์ลินนะ ก็ทีแรกนี่จะออกอากาศวันศุกร์แต่คราวนี้พระอาจารย์ เจ้าคุณนะ เจ้าคุณวัดพุทธวิหาร พระอาจารย์องค์รอง พระอาจารย์บุญมาท่านก็เมตตา เห็นพระมา สมทบท่านก็เลยพาไปบิณฑบาต
ค่ะ
บิณฑบาตชาวไทยนะ คนไทยก็จะรวมกันเป็นกลุ่มๆแล้วก็ท่านก็ไปบิณฑบาต อันนี้คือบิณฑบาตคือบิณฑบาตจริงๆเลย นะ ก็ฝรั่งก็เห็นก็ บรรยากาศอย่างนี้เมืองไทยก็รีบวิ่งมา ใส่บาตรด้วย นะ ก็นี่เป็นวิธีการหนึ่งในการ
เผยแผ่
เผยแผ่ พระพุทธศาสนาให้รู้จักการให้ทาน แล้วก็จะมีตั้งคำถามว่า ทำไมต้องให้พระฝรั่งก็จะศึกษาต่อไป นะ ไปเบอร์ลินมา3 วันก็ ไปบิณฑบาต ได้บิณฑบาต วันศุกร์วันเสาร์ แล้วก็พา พระอาจารย์ที่คัสเซิลนี่คุยธุระกับ พระมหาเถระท่านด้วย ไป ก็ไปตรงกับเทศกาลที่เมืองเบอร์ลินนะคนเป็นล้านเลย ออกมา แสดงความเท่าเทียม ความเท่าเทียมทางเพศนะ ก็ตกใจนิดนึงเอ้านี่เขามีงานอะไรกัน
เจ้าค่ะ
สุดท้ายก็เลยมีเพศสมณะไปเดินโตเตโตเต ก็ถือว่าเป็นความเท่าเทียมเหมือนกัน ความเท่าเทียมในการที่จะสร้างคุณความดี ก็จะมีฝรั่งที่ก็เป็นห่วงว่าอ้าวคุณมาวันนี้จะลำบากคุณหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหก็มีการ อะไรกันมากมายแต่ก็เดินหลบๆนะเดินหลบๆตรงจุดที่คนน้อยๆก็พา พระอาจารย์ท่านดู ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมที่เมืองเบอร์ลินไป เอาละเรื่องของเราวันนี้ที่ค้างกันอยู่ ก็ยังอยู่ในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10 ก็10ประการที่ย่อลงมาเป็นบุญกิริยาวัตถุ3ประการ ก็ค้างคำถามที่ถามไว้นะ ว่าด้วยเรื่องของบุญกิริยาวัตถุข้อที่10นะมาดูคำถามแป๊บหนึ่งไหนหนอ ไม่เจอแล้วไม่เป็นไร ก็ จะมาลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับ บุญกิริยาวัตถุข้อสุดท้าย ที่ว่าทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง ซึ่งบุญกิริยาวัตถุข้อนี้เนี่ย จะสงเคราะห์อยู่ในทุกข้อเลย ที่ว่า10ข้อเราจะสงเคราะห์อยู่ใน ทาน ศีล และภาวนา ส่วนทิฏฐุชุกรรมจะสงเคราะห์อยู่ในทานด้วยศีลด้วยและภาวนาด้วย ทิฏฐุชุกรรมเป็นไฉน อะไรคือเนื้อความความหมายนิยาม และความละเอียดลึกซึ้งเป็นประการใด เรื่องทิฏฐุชุกรรมเนี่ยมีอธิบาย อยู่ใน พระอภิธรรม แต่ว่าไม่ธรรมดานะเรื่องของความเห็น ความเห็นทำความเห็นให้ตรง ทิฏฐิ ความเห็นนะ อุชุนะมาจากคำว่าทิฏฐิ อุชุ กัมมะนะกลายเป็นทิฏฐุชุกรรม สนธิเข้ามา อุชุนี่แปลว่าตรงทิฏฐิความเห็น กัมมะคือการกระทำการทำความเห็นให้ตรงเนี่ย ในพระอภิธรรมมีการอธิบายไว้ว่า ทิฏฐุชุกรรม คือการกระทำความเห็นให้ตรง ตรงกับความเป็นจริง ทำความเห็นให้ตรงนะตรงอะไรตรงกับความเป็นจริง เพราะฉะนั้นคำว่าทิฏฐุชุกรรมก็เป็นศัพท์กลางๆที่สามารถ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ในเรื่องงาน เรื่องการเรียนเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆถ้าอะไรที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยก็บอกว่าอันนี้ ไม่เป็นทิฏฐุชุกรรมแล้วนะ ถ้าไหนอันนี้ตรงตามหลักการเหตุผล หาอะไรมาหักล้างไม่ได้ ทิฏฐุชุกรรม นะ อย่างกรณีอะไรอะทำความเห็นให้ตรงเนี่ย มีเรื่องราว เป็น Talk of the Town โดยเฉพาะการล่วงละเมิดหรือการผิดกฎกติกาบ้านเมือง บุคคลหนึ่ง ไปลักทรัพย์บุคคลหนึ่ง บุคคลหนึ่งโดนจับได้ เป็นข่าวดังใหญ่โต ไปขโมยกล้วยหรือไป อะไรต่างๆที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะก็ แล้วเรื่องเนี้ยเราจะเอามาให้เข้าหลักทิฏฐุชุกรรมได้ยังไงนะ เอ๊ะจะมองยังไง การที่ บุคคลหนึ่ง ทำการผิดกติกาโดยการให้ของนะ ให้ของเพื่อแลกเปลี่ยนกับการกระทำนะคุณเอาอันนี้ไปแล้วคุณทำอย่างนี้นะ เพื่ออะไรเพื่อให้ตนได้ประโยชน์ การให้นั้น นะการให้นั้นเป็นความดี เป็นทาน แต่การหวังผลเพื่อให้บุคคลนั้น กระทำตอบ ซึ่งเป็นผลประโยชน์แก่ตน ผลประโยชน์ที่เกิดแก่ตนแต่มีคนเสียหาย ทั้งประเทศสมมติแล้วกัน คนนี้ได้ประโยชน์ ประโยชน์ของคนนี้ที่ได้เพราะเขาไปให้คนนี้ พอให้คนนี้แล้วคนนี้สนองตอบแล้วตนสำเร็จประโยชน์ แต่คนที่จะเสียประโยชน์มีอีก หลายล้านคน ตนประโยชน์ตนได้ประโยชน์แต่คนอื่นเสียประโยชน์ช่างเขา ถามว่า เห็นอย่างนี้ตรงไหม <laughs> ตนได้ประโยชน์นะแต่มีคนเสียประโยชน์อีกเยอะแสดงว่ามันก็ไม่ตรงนะ การทำความเห็นให้ตรงนี่คือมันต้องตนได้ประโยชน์ด้วย และต้องไม่มีใครเสียประโยชน์เพราะความได้ของตนนะ เหมือนนั่นแหละวินวินตนก็ได้คนอื่นก็ได้ อย่างนี้ อย่างเงี้ยเรียกว่าทำความเห็นให้มันตรงนะ หรือ ที่บอกว่าเห็นตรงกับความเป็นจริง อีกกรณีหนึ่ง บุคคลหนึ่งมาประทุษร้ายอีกบุคคลหนึ่ง กรณีที่ว่าอะไรขับรถชนแล้วหนีอันเนี้ยที่มีในสังคมมากมายเนี่ยเดี๋ยวนี้ คนไปถ่ายคลิปกล้องวงจรปิด ขับรถชนตุ้มหนีไป คนชนก็ทุกข์ทรมานมากมายถึงขั้นเสียชีวิตญาติพี่น้องเศร้าโศกเสียใจเมื่อถูกจับได้ สังคมก็มักประณามนะ โอ้คนเนี้ยไม่ดีเนี่ยไปชนแล้วหนีอย่างนั้นอย่างนี้ ว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามที่ตาเห็น เอาทำความเห็นให้ตรงหรือเปล่าเรื่องนี้ถ้าจะทำความเห็นให้ตรงคือตรงกับความเป็นจริงต้องมองให้เห็นเหตุอย่ามองแต่ผล เหตุคืออะไร การที่บุคคลนี้ต้องมาโดนชน เกิดความทุกข์ทรมานทางกายเสียทรัพย์เสียชีวิต นี้เป็นผล ถ้าตนไม่เคยสร้างเหตุ สร้างเหตุคืออะไร ถ้าไม่เคยไปชนคนอื่นไว้ ไม่เคยไปทำลายคนอื่นแล้วหนีนะ ก็จะไม่ต้องมาประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้ โอ้หนอกรรมเก่าส่งผล ส่วนคนที่มาชนก็อาจจะเป็นการจองเวรหรือเป็นการสร้างกรรม นั้นบางเคสบางกรณีที่มีการชนแล้วไม่หนีนะชนแล้วไม่หนีแถมดูแลอย่างดี ไปชนพ่อแม่เขาตายเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนจนจบด็อกเตอร์หมายถึงลูกคนตาย ดูแลอย่างดี อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งแสดงว่ากรรมเก่าของ พ่อแม่ที่โดนชนส่วนลูกที่มี คู่กรณีมาอุปการะเลี้ยงดูอย่างดี ก็ต้องเป็นมีบุญร่วมกันมา มองอย่างนี้ ชื่อว่าเห็นตรงตามความเป็นจริงเพราะว่าการเห็นตรงตามความเป็นจริงคือต้องเห็นเหตุ และเห็นผล เมื่อประสบผล สาวหาเหตุ นะ มองถ้าจะพูด โยงเข้าไปก็การทำความเห็นให้ตรงนี่คือ ก็อยู่ในอริยสัจสี่นั่นเอง เห็นเหตุและผลทุกข์คือเหตุทุกข์คือผลสมุทัยคือเหตุ มันเด็กอนุบาลจะสอนเด็กอนุบาลให้มีความเห็นให้ตรง แล้วก็สอนได้แค่สอนให้มีเหตุมีผล และอีกอย่างหนึ่ง อธิบายที่ลึกละเอียดลงมา ทิฏฐุชุกรรมแปลความว่าการกระทำความเห็นให้ตรง ได้แก่ กัมมัสสกตายาน โอ้โหนี่ภาษาอภิธรรมนะ กัมมสกตายาน เขียนก็คือกัมมัสสะ กัมมัสสะ สกตายานนะ พร้อมด้วยกุศลเจตนา ทิฏฐุชุกรรมเป็นชื่อของกัมมัสสกตายาน ดังพระอานนทเถระแสดงไว้ในมูลฎีกาแห่งกามาวจรกุศลบทโอ้โห นี่ในอภิธรรมนะ ลึกซึ้งนะเนี่ยเพราะนั้น ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ยที่บอกว่าละชั่วทำความดีเนี่ย การทำความดีคือกุศลกรรมบท10 1 2 3 4 6 7 8 9อธิบายไปแล้วพอมาข้อที่10เนี่ยโอ้โห เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเพราะนั้น ถ้า ทำข้อ1ถึงข้อ9มาอย่างชำนาญแตกฉานซาบซึ้งปลื้มใจ ทั้ง9ข้อจะประมวลรวมกันมาลงในทิฏฐุชุกรรม นะคืออะไรเห็นตรง นะเพราะว่าสร้างเหตุได้รับผล เมื่อรับผลแปลว่ามีเหตุ อ้าวพระอานนท์ท่านอธิบายไว้ยังไง กัมมัสกตายาน คือปัญญาที่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลาย มีสิทธิ์ในการกระทำของตน ที่เรียกว่ากรรมสิทธิ ทั้งที่เป็นฝ่ายดีและไม่ดีด้วยกันทั้งสิ้น ส่วนทรัพย์สินเงินทองบิดามารดาสามีภรรยาบุตรธิดาเหล่านี้ไม่ใช่กรรมสิทธิของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้จริง เพราะไม่อาจนำติดตามสัตว์ทั้งหลายไปในภพอื่นได้ อย่าว่าแต่จะนำไปในภพอื่นได้เลยแม้ในภพชาตินี้เอง ยังมีกรรมสิทธิ์ไม่แน่นอนด้วยซ้ำเพราะยังมีภัยต่างๆนานาแย่งชิงไปได้ ความเห็นที่ว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิแห่งการกระทำของตนไม่มีใครจะแย่งชิงเอาไปได้เช่นนี้ชื่อว่าทิฏฐุชุกรรมโอ้โห เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครไป บอกว่า นี่เป็นลูกของฉันฉันมีสิทธิ์ <laughs> ฉันมีสิทธิ์ที่จะ ตีฉันมีสิทธิ์ที่จะ ชี้ให้เรียนนั้นให้ทำงานนี้แสดงว่านี่ความเห็นไม่ตรง เป็นคนที่มีความเห็นไม่ตรงนะ โอ้ นี่เยอะ แหมพุทธศาสนิกชน คนวัดคนวาแหมทำให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาขวนขวายแผ่ส่วนบุญอนุโมทนาบุญฟังธรรมแสดงธรรม อ่อนน้อมขวนขวายโอ้ทำบุญกิริยาวัตถุมาครบ10เลยแต่ ขีดเส้นให้คนที่บ้านนะต้องทำอย่างนี้ฉัน เป็นพ่อนะฉันเป็นแม่นะเพราะนั้นเป็นลูกนะต้องอย่างนี้ ถือว่าอะไรพ่อแบบถือว่าเป็นกรรมสิทธิ เพราะนั้นพระอานนท์ท่านอธิบายว่าเมื่อมีความเห็นให้ตรงก็สามารถเห็นตรงได้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีสิทธิ ในการกระทำ เพราะฉะนั้นแม้แต่พ่อแม่บุตรภรรยาก็ไม่อาจถือเอา บุคคลที่อยู่ใกล้ตัวหรือบุคคลที่ตนให้กำเนิดมาว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของตน เพราะมิอาจที่จะ เอาพ่อแม่ลูกหลานบุตรภรรยาตามตนไปภพชาติอื่นได้คือต่างคนต่างมาต่างคนต่างตาย คิดอย่างนี้แล้วปล่อยวางชื่อว่าเป็นผู้ มีทิฏฐุชุกรรม ทำเห็นให้ตรง นะ อธิบายยาวมากนี่นะ ดังนั้น มีเพิ่มเติม เจตนาเจตสิกที่เกิดพร้อมกรรมสกตายานกรรมสกตายานที่เป็นความหมายหนึ่งของทิฏฐุชุกรรมก็คือมีความรู้ว่าสัตว์นั้นมีการกระทำเป็นของตน นะ คือปัญญาที่เกี่ยวกับการเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม ที่ตนได้กระทำไว้ เห็นดังนี้ก็ได้ชื่อว่าทิฏฐุชุกรรม นะก็มีอธิบายอีกมากมายนะอาตมาขอข้ามไปดูความหมายที่พอง่ายๆนะภาษาอภิธรรมนี่ไม่ใช่ภาษามนุษย์นะภาษาเทวดานะ ก็ มาดูอีกความหมายหนึ่ง ทิฏฐุชุกรรมแปลความว่า ความเห็นคือปัญญานี่แหละ เป็นธรรมที่ถูกกระทำให้ตรง ในที่นี้หมายถึงปัญญาคือธรรมชาติที่รู้ตามความเป็นจริงก็ได้แก่กรรมสกตายานนะ ธรรมที่เป็นปัจจัยกรรมสกตายานมี3ประการ กรรมสกตายานก็คือเหมือนซินโนนิมความหมายหนึ่งของ ทิฏฐุชุกรรมนะ เหตุปัจจัยแห่งกรรมสกตายาน คือ1สุตมยปัญญา อาจจะมีความเห็นให้ตรงได้ก็ต้องมีอะไรปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียน เนี่ยเหมือนในซูมนี่กำลัง ฟังอาตมาวินิจฉัยนี่กำลังทำทิฏฐุชุกรรมอยู่นะ การฟังธรรมก็เป็นการทิฏฐุชุกรรมเห็นไหมโอ้เพราะนั้นเป็นปัญญาที่คุณอย่างยิ่งเลยที่ว่าทำไมทิฏฐุชุกรรมจึงรวมอยู่ในทั้งทานศีลและภาวนา เนี่ย มากำลัง ให้ธรรมประทานเรื่องทิฏฐุชุกรรม โยมกำลังฟังธรรมเรื่องทิฏฐุชุกรรม ก็ส่งเคราะห์เข้าอยู่ด้วยกัน นี่เป็นประการหนึ่ง การศึกษาเล่าเรียนที่ว่าสุตตมยปัญญาเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดกรรมสกตายานเช่นมาศึกษาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภพภูมิปฏิสนธิกรรมกิเลสเป็นต้น เพื่อให้เกิดความเห็นตรง เหตุปัจจัยข้อที่สองที่จะทำให้เกิดกรรมสกตายาน คือจินตามยปัญญาได้แก่ ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาในความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายเช่น ดูคลิปเกี่ยวกับความมีโรคไม่มีโรค ความฉลาดน้อยความฉลาดมากสุขทุกข์อายุยืนอายุสั้นมั่งมียากจนเหล่านี้เป็นต้น เป็นปัจจัยให้เกิดกรรมสกตายาน มีการพิจารณาเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นต้น ก็คือเอาสิ่งที่ศึกษาเรียนรู้ จากสุตตะมา พิจารณานะ ไข้ครวญหาเหตุและผล เนี่ยจินตามยปัญญา และอีกประการหนึ่งประการที่สามประการสุดท้ายอันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดกรรมสกตายาน นะก็คือความเห็นตรง เห็นเหตุและผล คือภาวนามยปัญญา ได้แก่ปัญญาที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนา เป็นปัจจัยให้เกิดกรรมสกตายานมีการเห็นนามรูปพร้อมทั้งปัจจัยของนามรูป เป็นต้น สุตตะจินตะ ภาวนา นะ ปัญญาทั้งสามประการนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิด ญาณรู้ถึงการกระทำของสัตว์ นั่นก็คือทำความเห็นให้ตรงคือเห็นเหตุและผล ของตนและสรรพสัตว์นั่นเอง เพราะฉะนั้น จะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะเอามีความหมายที่ละเอียดลงมาอีก ความหมายคือปัญญาที่เป็นเหตุนั้นได้แก่สุตตะ สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนาปัญญาปัญญาทั้งสามประการนี้ ส่วนปัญญาที่เป็นผลนั้น ปัญญาเมื่อกี้เป็นเหตุนะ เหตุ ส่วนปัญญาที่เป็นผลนั้นได้แก่กัมมสก ตายาน โอ้วนไปวนมา <laughs> บางคนฟังเนี่ยภาษาอภิธรรมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะเอามากัมมสกตายานอีกแล้วเอาเป็นเหตุเป็นผลโอ้ยฟังแล้วเหมือนจริงๆนี่นะเพราะนั้นโยมไปฟังย้อนหลัง แม้แต่ทุกคลิปที่อาตมาบรรยายอาตมาก็ต้องไปฟัง <laughs> ย้อนหลัง ว่าเราพูดงงหรือเปล่าเพราะบางทีพูดไปก็งง <laughs> นี่แหละเพราะคนพูดก็ได้ความรู้เพิ่มคนฟังก็ได้ความรู้เพิ่ม เนี่ยอานิสงส์ในการแสดงธรรมและการฟังธรรมเมื่อกี้ปัญญานั้นเป็นเหตุส่วนปัญญาที่เป็นผล ก็คือญาณ ที่เป็นเครื่องรู้ว่าสัตว์โลกมีการกระทำเป็นของตนก็คือกรรมสกตายานด้วยเหตุนี้ถึงแม้ชนทั้งหลายจะละความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ก็จริงแต่เมื่อมีความเห็นตรง ใน ปัญญาที่เรียกว่าทัสสะวัตถุสัมมาทิฏฐิประการอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก็ชื่อว่า กัมมสกตายาน ที่สำเร็จเป็นทิฏฐุชุกรรมกุศลปรากฏขึ้นแล้ว โอ้ ยังไงนี่เอามาทัสสะวัตถุสัมมาทิฏฐิ10ประการเองนะ <laughs> ที่นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเชื่อมโยงแบบง่ายๆเลยเนี่ย เพราะมี ความรู้ว่าสัตว์โลกมีการกระทำเป็นของตน ไม่มีใคร ถือกรรมสิทธิ์ในตัวตนของใครได้ นะ ตรงนี้แหละ ชื่อว่า ความเห็นตรง คือทิฏฐุชุกรรม แม้ตนเองจะละความยึดมั่นในตัวตนไม่ได้ที่ว่าละความยึดมั่นไม่ได้เนี่ยนะ ยังละความยึดมั่นไม่ได้ก็จริงแต่มีความเห็นตรง ในสติปัญญาอยู่ จึง เรียกว่า ความเห็นตรงที่เป็นกุศล ไอตัวปัญญาตรงนี้เครื่องวัดนะเครื่องวัดปัญญาตรงนี้ว่าเอ๊ะแล้วเรามีปัญญาตรงนี้หรือยัง เรายังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะเรายังรักลูกยังรักคนในครอบครัวอยู่ แล้วเราความเห็นตรงหรือเปล่าเรา ปล่อยวางกรรมสิทธิ์ได้หรือเปล่านี่นะ ตัวที่จะชี้วัดว่าเรามีความเห็นตรง ได้หรือไม่ นะ ตัวเครื่องชี้วัดนั้นเรียกว่า ทัสสะวัตถุสัมมาทิฏฐิ10ประการก็คือ สัมมาทิฏฐิ10นั่นแหละ <laughs> ที่เราเคยลงรายละเอียด กันมาแล้วนะคืออะไรเอ่ยนี่มาทบทวนนะเห็นว่าการให้ทานนั้นได้รับผลดีมีประโยชน์ เห็นว่าการบูชาต่างๆได้รับผลดีมีประโยชน์ เห็นว่าการต้อนรับเชื้อเชิญได้รับผลดีมีประโยชน์เห็นว่าการทำดีการทำชั่วเหล่านั้น มีการได้รับผลทางตรงและทางอ้อม เห็นว่าภพนี้มีคือ ภพนี้มีคือโลกและผู้กำลังปรากฏในโลกปัจจุบันนี้ก็ยังมีการเกิดอยู่ เห็นว่าภพหน้าก็มีก็คือโลกและผู้ได้รับการบังเกิดในอนาคตผู้ที่ยังต้องมีกิเลสและตายลงต้องกลับมาเกิดอีก เห็นว่าคุณของมารดามีกรรมดีกรรมชั่วต่อมารดานั้นได้รับผล เห็นว่าคุณของบิดาก็มี คือการทำดีทำชั่วต่อบิดานั้นก็ได้รับผล เห็นว่าสัตว์ทั้งปวงที่เกิดเติบโตขึ้นทันทีฉับพลันทันทีคือสัตว์นรกเปรตเทวดาและพรหม เป็นโอปปาติกะนั้นมีอยู่ และประการสุดท้าย เห็นว่าสมณพราหมณ์ เหล่าใดรู้แจ้งโลกนี้โลกหน้าด้วยตนเองสามารถทำกิเลสให้สิ้นไป ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม โดยสูงสุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริง10ประการนี้ จะเป็นตัวชี้วัดว่าเรามีความเห็นตรงหรือไม่ นะ โอ้โห ทิฏฐุชุกรรมเนี่ยแค่ทิฏฐุชุกรรมเรื่องเดียวเนี่ย เป็นอะไรที่ครอบจักรวาลมากเลยนะ ครอบจักรวาลจริงๆแค่ ทำความเห็นให้ตรง นะ แล้วก็จะโยงไปหาหมวดธรรมอื่นๆแบบค่อนข้าง สนิทเลยนะ แค่มีความเห็นตรงข้อเดียวเนี่ยอีก9ข้อคือมีหมด ความเห็นตรง9ข้อที่เหลือมีหมดแล้วไม่ใช่มีแค่9ข้อนั้น สัมมาทิฏฐิมีนะครับครบ โยงเข้าไปถึงมรรคมีองค์8เลยนะ ความมองให้เป็นธรรมะนะเอาเรื่องความร้อนมาทำความเห็นตรงขนาด ความร้อนนี่ยังทำวัตถุให้สะดุดได้ เพราะฉะนั้นกิเลสที่มันทำให้ใจร้อนนี่ก็พังเหมือนกัน นะคืออะไร ความร้อนเพราะไฟคือราคะไฟโทสะไฟโมหะตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ใน อาทิตตปริยายสูตร เนี่ย ร้อนตรงนี้ iPad ก็พัง
ใช่เลยค่ะหลวงพี่สาธุ
ความร้อน ที่มาทำให้จิตใจเร่าร้อนก็พังนะ พังเพราะความโลภความโกรธความหลงสุดท้ายก็ ไปอบาย เกิดเป็นเปรตสัตว์นรกหรืออสุรกายหรือใช้ชีวิตในปัจจุบันก็เป็นความทุกข์เพราะความร้อนนั่นเอง เนี่ย การทำความเห็นให้ตรงก็เลย เป็นบุญกิริยาวัตถุนะ ที่ทุกท่านสามารถสั่งสมได้ทุกลมหายใจ ลมหายใจยังไง เพราะว่าการทำความเห็นให้ตรงเนี่ย ไม่ต้อง ลุก <laughs> ไม่ต้องลุกเดินนะไม่ต้องไปหยิบจับ ให้ทานก็ต้องมีวัตถุทานรักษาศีลเนี่ยต้องเอ่ยวาจาสมาทานตั้งเจตนาพิจารณา จะทำภาวนา โดยการฟังธรรม เจริญสมาธิโดยการแสดงธรรม จะอุทิศส่วนบุญจะอนุโมทนาบุญ จะอ่อนน้อม จะขวนขวาย ทุกอย่างนี่ รู้สึกต้องมี action แต่การทำความเห็นให้ตรงนี่คืออะไร สิ่งที่มากระทบตา นะสิ่งที่มากระทบตาแล้วหาเหตุผลในสิ่งที่มากระทบ เหลือบตาไปเห็นสุนัขตัวหนึ่งสุนัขตัวนี้ แต่ก่อนก็เคยเป็นมนุษย์นะ แต่เพราะเป็นมนุษย์ที่ประกอบอกุศลกรรมแล้วกรรมส่งผลจึงได้อัตภาพเช่นนี้คิดเช่นนี้เนี่ย ทำความเห็นให้ตรงนะ เห็นมนุษย์คนหนึ่งรูปงาม <laughs> นี่นะ รูปงาม จะเป็นรูปสตรีรูปบุรุษ บุคคลนี้รูปงาม มองแบบ ให้เกิด ทิฏฐุชุกรรม ที่ได้รูปสมบัติอันน่าเลื่อมใสเช่นนี้ ก็เพราะว่า มีกุศลกรรมคือตนเคยรักษาศีลมาก่อน มองเช่นนี้คิดเช่นนี้เกิดปัญญาอย่างนี้ ชื่อว่าทำความเห็นให้ตรง นะ หรือจะฟังอาตมานี่นะโอ้ มหารูปนี้เสียงทุ้มนุ่มลึกกังวาน <laughs> ไม่ใช่ชมตัวเองนะอันนี้ยกตัวอย่างนะ เพราะแสดงว่านี่เทศมาหลายชาติ <laughs> ใช้เสียงในการประกอบคุณความดีมาหลายชาติ จึงมีสัทธสมบัติคืออะไรสมบัติคือเสียง นะที่ ไม่สาธารณะ มองเช่นนี้ก็ถือว่าเห็นเหตุและผล การมองเป็นเหตุเป็นผลทำความเห็นให้ตรงนั่นคือ ทิฏฐุชุกรรม เหมือนจะยากที่สุดนะ เป็นกุศลกรรมบทข้อที่10เหมือนจะยากที่สุดแต่ก็เหมือนจะง่ายที่สุดเพราะอะไรแค่ สิ่งที่มากระทบตาหูจมูก ตาหูจมูกลิ้นกาย เราสามารถมองให้เห็นเหตุและผล เห็นรูปและนามเห็นเหตุปัจจัย นะ แค่นี้เอง เราก็ได้ทิฏฐุชุกรรมกุศลนะ แต่ก็ ถ้าทำได้ง่ายเนาะ ก็คงบรรลุกันหมดแล้ว <laughs> คงบรรลุกันหมดแล้วแต่เอาแหละเพราะ9ข้อนั้นจะประชุมลงมาในข้อที่10และข้อที่10ก็จะทำให้สัมมาทิฏฐิทั้ง10นั้น ชัดเจน แล้วสัมมาทิฏฐิ10ที่ชัดเจนก็จะทำให้มรรคมีองค์8อีก7ประการชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะนั้นนี้จึงเป็นเหตุปัจจัยให้ได้รับความสุขในปัจจุบัน สุขในภพหน้าชาติหน้าและสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานนะ คือการทำความเห็นให้ตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ขอความรื่นเริงบันเทิงจิต ความผ่องใสแห่งชีวิต ความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา และให้มีความเห็นที่ตรง ตรงต่อความสุข ตรงต่อพระนิพพาน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะวันนี้โยมก็ได้ความรู้อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ10ประการนะคะเมื่อจบสรุปประการที่10พระอาจารย์เชื่อมโยงไปถึง กุศลกรรมบท10แล้วก็ มรรคมีองค์8 แล้วก็อะไรอีกคะ <laughs> ที่พระอาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นะคะคือรู้สึกว่า สัมมาทิฏฐิ10ประการค่ะ โยมมีความรู้สึกว่าประการสุดท้ายเป็นอะไรที่เข้าใจยากมากเพราะว่าเป็นภาษาบาลีแล้วเวลาที่จะขยายความต่อให้กับเด็กๆลูกศิษย์ค่ะก็ไม่เข้าใจได้อย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าก็คือความเห็นตรงก็คือความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องอยู่ บ้างใช่ไหมเจ้าคะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ครอบคลุมเพราะว่าที่พระอาจารย์ได้นำมาขยายความในวันนี้สามารถที่จะเชื่อมโยงในหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กว้างไกลมากนะคะดังนั้นถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะทำหมวดธรรมใดหมวดธรรมหนึ่งจนกระทั่ง ชัดเจนก็จะส่งผลทำให้หมวดธรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงสามารถที่จะเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นจ้ะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้นำให้โยมได้เข้าใจในวันนี้ถูกต้องใช่ไหมเจ้าคะ
ต้องจ้ะ
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะเรียนเชิญทุกท่านถวายความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกประการเทอญ